สวัสดีครับทุกคน เราจะไปตามหาเจ๊นุ่นกันนะครับว่า ไปอยู่ที่ไหนนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว นี่เราเอาอาวุธไปด้วย ดูสิ ไปแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนครับ เดี๋ยวเดินไปหลังบ้านก่อน เราจะไปแบบเบาๆกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะอ้อมเข้าไปข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปโผล่ตรงนี้นะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันนะครับ อยู่จริงๆด้วยครับทุกคน เฮ้ย ทำอะไร อุ๊ย เดี๋ยวเราตามไปเอาไม้แล้วกด อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งขี้นะครับ ที่นั่งขี้แบบชมดาวนะครับ ชมดาวตรงนี้นะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงลิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิง เอาทิ้งก่อน เฮ้ย เอ็งมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ บรรยากาศก็ดีนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาทำความสะอาด เฮ้ย เรามาทำความสะอาดตรงนี้กัน ลุกดิ ลุก ทำให้มันน่าอยู่หน่อยดิ มีกระจกด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีไม้กวาดเลยวะ ว่าจะมาแกล้งสักหน่อย นึกว่านอนหลับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดแจงก่อน ไม่มีไม้กวาดมากวาดแบบ อะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ เฮ้ย มันคือข้าวสาร เฮ้ย หมดเต็มเลยวะ ปกติมีไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ พักผ่อนนะครับ เฮ้ย เออ โดนตีด้วยไม้กวาด อันนี้มันคืออะไรวะ ขอดมดูดิ ยังวะ อือหือ มันคือน้ำมันอะ น้ำมันอะไรวะ นี่จะเป็นดีเซล ใครเอามาไว้ก็ไม่รู้ ยุงเยอะครับ ข้างหลังบ้าน เราจะทำการงัดนะครับ เฮ้ย ดู ตั้งใจทำหน่อยดิ เร็วเร็วเร็ว กวาดไม่ได้เรื่องเลยอะดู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 เดี๋ยวทำให้ดู นี่เป็นไง อันนี้ออกมา ไม่รู้ว่าแกยิงใส่ทำไมนะลุง ปกติลุงแกจะอยู่ อันนี้คืออะไร โล ไม่มีอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ย ถือมีดว่ะเฮ้ยถือมีดว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว <coughs> เออใช่เหรอมันจะได้เหรอ
ตีว่ะ
แกตีตะปูไม่ใช่เหรอ เอากวาดต่อ จะทำอะไรครับ ลูกพี่
มีแต่กัน
ฮะ
มีแต่กัน
เฮ้ยไม่เอา ใส่น้ำเดี๋ยวยุงมันอันนี้ มันอยู่หลังบ้านด้วยนะครับนี่ บรรยากาศเย็นสบายนะครับมีต้นยาง ป่ามัน ไม้ไผ่ ต้นไผ่นะครับเยอะแยะเลยครับ ถามว่า ตอนกลางวันบรรยากาศดีไหมดีนะครับ เย็นดี ร่มนะครับ แต่ว่าพอค่ำมาหน่อยมันยุงมันจะเยอะครับ เฮ้ยอะไรวะ เสียงอะไรอยู่ตรงนี้ นี่ ดู ไปเอาดอกยางมาใส่ มั่วเลยครับ ไปตลาด นะถือสิไปตัดผมเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะนอนอีกสักตื่นนะครับ แล้วเราก็จะไปตัดผมกัน เปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังคาเก่า เฮ้ย เดี๋ยวเอาไม้กวาดกวาดหยากไย่นิดหน่อยดีกว่า นี่ครับ เป็นไง หลังคาเก่า <laughs> สุมุสุยมุยเลย อื้อหือ คืออะไรวะเนี่ย โอ้ย เราต้องทำลายให้หมด ต้องไปฌาปนกิจนาฬิกาด้วยนะครับ นาฬิกาตายแล้วนะครับ หมดถ่าน โอเค นี่เป็นไง แจกันดอกยาง
เอามันหอมดิ
มันหอมอยู่ดิ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ คุณหมอครับแต่งตัวไม่สุภาพเลยครับ ใส่กางเกงขาสั้นเลยอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ